เอาละครับวันนี้สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับเกมเหี้ยอะไรไม่รู้ครับเหมือน จี ที เอ นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในน้ำนะครับกระตุกนิดนึง เกมนี้ทุกคนน่าจะเคยเล่นนะครับ หาเกาะขึ้นก่อน เมื่อกี้วิ่งหนีตำรวจ หาทางขึ้นไปไหนเดวันนี้ไปล่าตำรวจสี่ดาวกันดีกว่าครับ ได้ยินเสียงมอไซค์ไหมครับเดี๋ยวจะไปขโมย นี่เหี้ยอีกงครับอีกง เฮ้ยบัก โง่ ลมแรงท่อมันดัง เฮ้ยถ้าจะแรงเลย การฟรีล้อ three two one เอาสู้ ยกหน้าครับยกหน้า <laughs> ช่างแม่ง เออ เอ้ยวันนี้สงสัยจะล่าอันนั้นไม่เสร็จ ต้องเอ้ยนั่งไงนั่งไง ปล้นรถตู้ก่อนแล้วค่อยไปหาเราเท่ๆดีกว่า เราจะไป ทำการเฮ้ยเรามาเริ่มล่าตำรวจกันเลยดีกว่านะครับ ไปหา รถเฟี้ยวๆหนีก่อน เออ นี่ไงรถผมผมจอดทิ้งไว้ ซื้อจากโตเกียวกันเลยทีเดียว เริ่มล่าตำรวจแล้วครับ คนชนแม่ให้ติดดาวไปแล้วนะจุดนี้ กระโดดทำไมกระโดดทำไม เฉียบแม่งโง่ เฮ้ยรถมันไม่แรงขอประทานอภัยยังไม่ได้แต่งข้อสูตรนะครับ ผมอยากติดดาวครับตอนนี้ ต้องหาตำรวจให้เจอครับ ยังไงฮะมึงจะเอายังไง ขี่รถกวนตีนนะ ไอ้ดาวมาจุดนี้ เฮีย ตำรวจกำลังมาด้วยเว้ย นี่ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้เจอโอ้โหดีมามา มาต่อตัวเลยดีกว่ามา เอ้ยค้าง ไอ้หนู รู้จักไหม รู้จักไหมฆาตกรโหดอ่ะฆาตกรโหดอ่ะฮะน้อง เจอช็อตกันหน่อยไหมหนู เออยิงรถตัวเอง อยากตายอ่ะ อืมติดดาวแล้วสองดาว ให้หมดเลยเนี่ยกูใช้ปืนกากๆอ่ะมึงเล่นพกกันใช่ไหมกูก็เล่นพกก็ได้มา อะ เฮ้ยมึงยิงอะไรมึงเนี่ย เสร็จแล้วครับไปสามดาวในจุดนี้รีบขึ้นรถเพนกันดีกว่าที่จะตายครับ เออ ไม่เอาไม่หนีต้องเราต้องสู้กับตำรวจนะครับ
It's Vegas, baby. Cops are everywhere, but they could be anywhere. So go prepared. Go get.
ข้างหน้านี้มีหนึ่ง ตกน้ำชิบหายแล้วมึง วิ่งดิครับรออะไร ลงน้ำก่อนดีกว่า เอ้ยไม่รอดไม่รอดติดแค่สามดาวเอง โอ้ยเฮียแม่งยิงโดนง่ายยิบหาย รถครับผมขอรถบริจาครถผมหน่อย รถผมอ่ะรถผมรถผม ตายแน่กูไอ้เหี้ยยิงแม่งยิงแม่งมีรถไหมไม่มีกูก็วิ่งหนีแล้ววะ ต้องรีบไป ซ่อนในแถวนี้ ต้องรีบเข้าไปซ่อนในอุโมงค์ จะตายแล้วไอ้เหี้ย นี่อยู่ตรงนี้ปลอดภัยไร้ไร้ลูกกระสุนนะ บอกเลยไอ้เหี้ยไร้พ่อ <laughs> ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกัน part ทีหลังครับ